จะไปเรียนแล้วเหรอลูก
ใช่ค่ะแม่ แล้วนี่แม่กำลังจะไปไหนคะ
แม่ก็ไปทำงานนะสิ อยู่บ้านเบื่อเบื่อ
แม่ แม่กำลังจะไปรับงานนวดอีกแล้วใช่ไหมคะ
ทำไมล่ะแก้ม งานนวดก็เป็นงานสุจริต
แม่ หนูไม่อยากให้แม่ทำอาชีพนี้แล้วอ่ะ แม่เลิกได้ไหมคะ
แก้ม ไม่เอาสิลูกเหลวไหลใหญ่แล้วนะ ไว้แก้มโตขึ้นอ่ะก็เลี้ยงแม่สิ แม่จะได้ไม่ต้องมาทำอาชีพนี้ไง นี่จ้ะลูกค่าใช้จ่าย
ที่จริงแล้ว ฉันเองก็ไม่อยากเกิดมาเป็นลูกหมอนวดหรอกค่ะ
นี่ไทม์ ฉันนะได้ข่าวมาว่า เพื่อนแก้มที่เรียนห้องเดียวกับเราอะ มีแม่เป็นหมอด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงดิ หมอเลยเหรอแก้ม หมอเฉพาะทางปะ
ไม่ใช่ว่ะได้ข่าวว่าไม่ใช่หมอเฉพาะทาง แต่เป็น หมอเฉพาะเตียง
โจ แกพูดแบบนี้เนี่ยมันจะมากเกินไปแล้วนะ
ทำไมเหรอแก้มนี่ แกตบฉันเหรออุ๊ย ตบสิตบนี้เลยแก้มตบตรงนี้เลย แล้วทีนี้เนี่ย แม่แก ก็จะได้มามหาลัย ทีนี้เนี่ย ทุกคนเขาจะได้รู้ไง ว่าแม่แก เป็นใคร แล้วก็ทำอะไร
เฮ้ยเฮ้ยอย่าตบกันอย่าตบกันอย่าตบกันเฮ้ยช่วยด้วยช่วยด้วยครับช่วยด้วยอย่าตบกันอย่าตบกัน
พวกแกสองคนเลิกยุ่งกับฉันสักทีได้ไหม ฉันเหนื่อย
นี่แก้ม นี่ เราสองคนเนี่ยใจดีแค่ไหน ที่เห็นว่าแกเนี่ยเป็นเพื่อน นี่เห็นว่าไม่มีใครคบนะ ก็เลยมาคุยด้วยอ่ะ
เออ ที่พวกฉันสองคนใจดีแค่ไหนแล้ว ที่มาเป็นเพื่อนกับแกเนี่ย
เห็นว่าฉันเป็นเพื่อนงั้นเหรอ ถ้าเห็นว่าฉันเป็นเพื่อนเนี่ยเขาไม่เอาเรื่องแม่มาล้อกันแบบนี้หรอกนะ พวกแกสองคน ก็โตโตกันแล้วทั้งคู่อ่ะ
ทำไมล่ะแก้ม ยอมรับความจริงไม่ได้เหรอ หึ ฮะ ใช่ไหมเหรอไทม์ เราไปกันเถอะวันนี้เนี่ย อารมณ์ดีมากละ ไว้วันหลังเนี่ย ค่อยมาคุยกับแก้มใหม่นะ ไปะไทม์ กันเลย เพื่อนแก้มที่เรียนห้องเดียวกับเราอะ มีแม่เป็นหมอด้วยนะเว้ย
เฮ้ยจริงดิ หมอเลยเหรอแก้ม
หมอเฉพาะเตียง ทำไมล่ะแก้ม ยอมรับความจริงไม่ได้เหรอ หึ ปะถาม กันเลย
แก้ม แก้ม เป็นอะไร แก้ม แก้ม
ค่ะแม่
เป็นอะไรลูก
แม่ แม่ไม่ได้เป็นอย่างที่เพื่อนหนูเขาบอกใช่ไหมคะ
แม่ไม่รู้นะ ว่าลูกไปฟังใครมา หรือได้ยินเรื่องอะไรเกี่ยวกับแม่ แต่แก้มต้องฟังแม่นะ แม่ไปรับอาชีพหมอนวด แม่ก็ไม่ได้เป็นอย่างที่แก้มคิด หรือที่ใครๆคิด แม่รักศักดิ์ศรีของแม่ และอาชีพหมอนวดไม่ได้เสื่อมแล้วก็ไม่เสียหายด้วย
แล้วถ้าแม่ไม่ได้เป็นแบบที่คนอื่นเขาพูด แล้วพ่อของหนูล่ะคะ ทำไมหนูไม่รู้จัก หรือรูปสักใบของพ่อหนูก็ไม่เคยเห็น แม่ แม่มีเรื่องอะไรปิดบังหนูอยู่หรือเปล่า หนูโตแล้วนะแม่หนูไม่ใช่เด็กๆที่แม่พูดอะไรแล้วหนูต้องเชื่อแม่ไปหมดอ่ะ
อย่าให้แม่ลำบากใจเลยลูก แม่ไม่อยากพูดเลย แม่ไม่อยากพูดลูก
งั้นแม่ก็ตอบหนูมาสิ หนูจะได้ไปตอบเพื่อนเขาได้ ว่าแม่ไม่ได้รับงานนวดจนท้องไม่มีพ่อแบบนี้
แกฟังเพื่อนมากกว่าแม่ไง งั้นเหรอ มันสำคัญมากใช่ไหม แกมีแม่ไม่พอใช่ไหม
งั้นแม่ก็พูดความจริงกับหนูมาสิ หนูอยากได้ยินจากปากแม่อะนะแม่นะ แม่พูดความจริงกับหนูมานะ
ได้ ถ้าอยากจะฟัง เดี๋ยวแม่เล่าให้ฟัง เสียงอะไรอ่ะ เด็ก ใครเอาเด็กมาทิ้งเนี่ย โอ๊ย มดเกาะเต็มเลย วันนี้ลูก โอ๊ย โอ้โห ไม่ร้องลูกโอ้ โอ้ยโอ้ย ทำไงดีเนี่ย ไปอยู่กับแม่นะลูก มาลูกมา มาลูกมา ฮัลโหล พี่ฉันเจอเด็ก ฉันจะเลี้ยงเด็กคนนี้เอง ถือว่าเขาเป็นลูกของแรกของเรานะ นะพี่นะ ฉันจะเลี้ยงให้ดีที่สุดเลยนะ
ถ้าเธอจะเลี้ยงเด็กคนเนี้ยเราเลิกกัน
แก แต่แกก็คือลูกของแม่นะลูก แม่จะดูแลแกให้ดีที่สุดนะลูกนะ
แม่จ๋า แล้วทำไมแม่ไม่บอกความจริงกับหนูตั้งแต่แรก แม่ยอมให้คนอื่นเขาว่าแม่แบบนั้นได้ยังไง แม่ ตั้งแต่วันนี้เป็นต้นไป ไม่ว่าแม่ของหนูจะเป็นคนยังไง แม่จะทำอาชีพอะไร หนูจะรักแม่ และหนูจะไม่ทิ้งแม่ไปไหนนะคะ
แม่กลัวลูก กลัวลูกจะไปไหนกลัวลูกจะทิ้งแม่ไป แม่กลัว แต่ยังไงแม่ก็รักลูก ก็คือลูกของแม่นะลูก
แม่ หนูขอโทษนะคะ
แม่รักหนูนะ